สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สาวดาพากินพาแซ่บพามากินของอร่อยๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเรือจ้าก๋วยเตี๋ยวเรือร้านลุงหนวดเจ้าเก่าเจ้าเดิม ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาร้านลุงหนวดนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามีกี่สาขาเนาะทุกคนแต่ว่าวันนี้สาวดามากินที่สาขาลาดพร้าววังหินนะคะ ก็คือรู้สึกว่าอร่อยแล้วก็ถูกปาก มาค่ะ วันนี้สั่งเป็นเส้นเล็กเนื้อ แห้งกับน้ำนะคะ แล้วก็ทีเด็ดของร้านนี้ก็จะเป็นกากหมูนะทุกคน พอดีแวะมาทำธุระแถวนี้ก็เลยจัดเลยจ้ะถ้าได้ผ่านมาแถวนี้ก็คือจะกินตลอดเลย เราว่าสั่งไปกินที่บ้านก็ไม่อร่อยเท่ามานั่งกินที่ร้าน และความโชคดีตรงไหนรู้ไหมวันนี้คนไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าเราไปแบบ ประมาณ10โมง11โมงนี้เนาะ ลูกค้าจะไม่ค่อยเยอะ เครื่องแน่นๆจุกๆ ไม่ว่าจะเป็นแห้งเป็นน้ำก็อร่อย น้ำคลุกคลิกอะทุกคน ดูดีน่ากินมาก น้ำข้นมาก น้ำตกอะข้นเวอร์เลยทุกคน กากหมูโรยลงไปเลยจ้ะ น้ำลายไหล พากเสียงไปด้วย ก็หิวไปด้วย อุยตายแล้วดูสิ เนื้อเป็นเนื้อ มากินกันจ้า
มาค่ะทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาร้านลุงหนวดค่ะ พิกัดแถว ลาดพร้าว โชคชัย4เนื้อแห้ง ดีงาม ร้านนี้เผ็ดนะทุกคนต้องบอกรีวิว อันนี้ลืม ทีเด็ดก็คือกากหมูค่ะ ตับ กากหมู อันนี้เส้นหมี่น้ำค่ะ เนื้อเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องปรุง อร่อยมาก เนื้อกับตับ สุดมาก